ราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท โปรโมชั่นนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หรือลูกค้านะครับ สามารถเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ กระจังหน้านะครับทรง interlock ขนาดใหญ่นะครับ ให้ความดุดันมากสีเทาเมทัลลิกนะครับ แล้วก็ Navara อยู่ด้านบนนะครับท่านผู้ชม ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี แบบ Cross Eye ไฟสูงนะครับในสองหลอดบนนี้ ไฟต่ำนะครับในสองหลอดด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะครับ เขาจะเรียกกันว่าเป็นแบบ T shape นะครับล้อแม็กอัลลอยนะครับ สีดำเงา นี่มือจับประตูนะครับเป็นแบบ Smart Key เป็นสีดำเงานะครับ ตัวนี้ เป็นชุดแหนบนะครับ สี่แผ่นซ้อนนะครับท่านผู้ชมอยู่ใต้เพลา เป็นทรงตัว C นะครับ T shape นะครับที่เรียกกัน หรือว่าตอนกลางคืนนะครับ เห็นได้ชัดเจน กันชนท้ายนะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงาน กล้องมองหลังมีมาให้นะครับ แล้วก็มีนะครับกุญแจล็อกฝาท้ายด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับตอนใช้งานจริงนะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับไปซื้อหลังคาเควิบอยมาใส่นะครับ ลูกค้าก็สามารถล็อกได้ หรือว่าลูกค้านะครับจะทำหลังคาปิดตรงนี้นะครับ ก็สามารถล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับ เก็บสิ่งของที่มีค่าไว้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นความใส่ใจของนิสสันนะครับที่ให้มา ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car วันนี้นะครับผมอยู่ที่นิสสันศรีสะเกษนะครับ เป็นโชว์รูมของเจ้านายผมเอง วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอโปรโมชั่นนะครับ พร้อมรีวิว Nissan Navara คันนี้นะครับ รุ่นพิเศษรุ่น Black Edition นะครับ รถคันนี้นะครับสปอร์ตมากนะครับ น่าใช้งานขนาดไหน เอาเป็นว่าเราไปดูตัวรถพร้อมกัน ไป สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบ นี่คือ Nissan Navara นะครับ รุ่นพิเศษ Black Edition คันนี้นะครับเป็นเกียร์แมนนวลหกสปีด ราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท โปรโมชั่นนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หรือลูกค้านะครับ สามารถเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็คือดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีนั่นเองนะครับ ได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์คนละตัวนะครับ กับรุ่นออโต้ ถ้าเป็นออโต้นะครับ ราคาจะแพงขึ้นไปอีก ห้าหมื่น บาท รถคันนี้นะครับ มีจุดเด่นอะไรยังไงนะครับ เราไปดูกันนะครับท่านผู้ชม กระจังหน้านะครับ ทรง interlock ขนาดใหญ่นะครับ ให้ความดุดันมากนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ แล้วก็ Navara อยู่ด้านบนนะครับท่านผู้ชม โลโก้นิสสัน ให้ความดุดันมากนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันอยู่แล้วนะครับ ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี แบบ Cross Eye ไฟสูงนะครับในสองหลอดบนนี้ แล้วก็ไฟต่ำนะครับในสองหลอดด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะครับ เขาจะเรียกกันว่าเป็นแบบ T-shape นะครับท่านผู้ชม ไฟตัดหมอกนะครับยังไม่มีนะรุ่นนี้ นี่ด้านล่างนะครับจะเหมือนสเกิร์ตเลยนะครับท่านผู้ชม ทำให้รถนะครับมีความสปอร์ตมาก คิ้วซุ้มล้อนะครับ ตกแต่งมาจากโรงงาน รุ่น Black Edition นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ตรงด้านบนจะมีสติกเกอร์ติด ก็คือเป็นรุ่น Black Edition นั่นเอง นี่ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม คิ้วซุ้มล้อนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเป็นแบบหมุดนะครับ นี่ ล้อแม็กอัลลอยนะครับ สีดำเงา นี่ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม ขนาดล้อแม็กนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้ว ยาง สองห้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ยางโตโยนะ ระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ เป็นแบบปีกนกสองชั้น คอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับท่านผู้ชม บันไดข้างนะครับ เป็นสีดำมาจากโรงงานนะครับท่านผู้ชม เหยียบง่ายนะครับ ไม่ลื่นไถลนะครับ ใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม สีเทานมนะ มือจับประตูนะครับ เป็นแบบ smart key นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ตัวนี้ เสา A เสา B นะครับ เป็นสีดำด้าน จะมีสติกเกอร์คาดนะครับ นี่ ด้านหลังก็มาในยางโตโยเช่นเดียวกันนะครับ สีดำเงา คัสซีนะครับ ดูใหญ่มากเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเขาจะบรรทุกของได้เยอะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในระบบการสั่นสะเทือนด้านหลังกันหน่อย เป็นชุดแหนบนะครับ สี่แผ่นซ้อนนะครับท่านผู้ชมอยู่ใต้เพลา ปกติตัวสูงเขาจะอยู่เหนือเพลาแต่ว่านะครับนิสสันให้มาอยู่ใต้เพลานะครับ แต่ว่ารถสูงเฉยเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ กันชนท้ายนะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงาน พร้อมเซ็นเซอร์นะครับ อยู่ในกันชนท้าย โลโก้นิสสันกล้องมองหลังมีมาให้นะครับ แล้วก็มีนะครับกุญแจล็อกฝาท้ายด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับตอนใช้งานจริงนะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับ ไปซื้อหลังคาเควิบอยมาใส่นะครับ ลูกค้าก็สามารถล็อกได้ หรือว่าลูกค้านะครับจะทำหลังคาปิดตรงนี้นะครับ ก็สามารถล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับ เก็บสิ่งของที่มีค่าไว้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นความใส่ใจของนิสสันนะครับที่ให้มา นี่ สวยงามมาก ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นทรงตัว C นะครับ ก็ทำให้รถนะครับ มีความสวยงามเลยนะครับ ตอนเราขับ นี่ ไฟตัวนี้เป็นหลอดไส้อยู่แต่ว่าได้ไฟ แอล อี ดี นะครับ Daytime T-shape นะครับที่เรียกกัน ตอนขับขี่ในตอนกลางวันนี้สปอร์ตมาก หรือว่าตอนกลางคืนนะครับ เห็นได้ชัดเจน ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ อยู่ด้านบนแล้วก็ครีบฉลามนะครับ มีมาให้ นี่ ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับท่านผู้ชม มาดูมุมนี้กันหน่อย อ่า สติกเกอร์นะครับ มีคำว่า Black Edition ตรงนี้นะครับ สีดำ นี่ สวยงามมากนะครับ การออกแบบเขามาสอดรับกับตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับทำให้รถนะครับ มันดูสปอร์ตปราดเปรียวเลยทีเดียว ท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้นะครับ ดาวเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ของแถมจัดเต็มให้เลยนะครับท่านผู้ชม หรือลูกค้านะครับจะเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ ก็คือดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีนะครับ กระจกนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับท่านผู้ชมตัวนี้ ไฟเลี้ยวแบบ multi-reflector นี่ ยังไม่มีอ่ารุ่นนี้นะครับ ได้กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะ มีกล้องรอบคันด้วยนะครับ โอ้โห ก็เปรียบเสมือนตัวท็อปเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าได้กล้องรอบคัน กล้องหลังก็ได้ เซ็นเซอร์หลังก็มีให้นะครับ สวยงามมาก ก็มาดูนะครับในส่วนของภายในกันหน่อยว่ากว้างขวางไหมนะครับท่านผู้ชม เริ่มต้นนะครับ จากแผงประตูตรงนี้นะครับ เป็นบุหนังสีดำแล้วก็ได้สีขาวนะครับท่านผู้ชมตัดไปนะครับ ช่องวางแก้วน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ตื้นไหมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้งานได้นะครับ เขาทำให้แบบนี้เหมือนมันตื้น ก็คือมันจะมีพื้นที่กว้างขวางนะครับ ท่านผู้ชม นี่ รุ่นนี้นะครับมาในเบาะผ้านะครับ สามารถปรับได้หกทิศทางนะครับ ท่านผู้ชม เป็นเบาะผ้าแบบนี้ มีปีกอกกระชับนะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเหมือนอ่าตัวพิงหลังเรานะครับ นั่งแล้วลดความเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่ ที่วางแก้วน้ำนะครับ มีมาให้ ที่วางแขนมีมาให้ หัวเกียร์นะครับ เป็นแบบนี้ เกียร์แมนนวลหกสปีดนะครับ ท่านผู้ชม จอกลางนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็ Miracast ได้นะครับ ท่านผู้ชม ไฟฉุกเฉิน ช่องแอร์ด้านบนนะครับ ช่องแอร์ของนิสสันนะครับ จะสามารถปิดได้ด้วยนะครับ แบบนี้ นี่เห็นไหมนะครับ ผมอาจจะเอื้อมไปไม่ถึงนะครับ นี่ ช่องจ่ายไฟนะครับ เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ ก็เสียบได้ทุกรุ่นอยู่แล้วทุกวันนี้ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มี Cruise Control ด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่ รับสายวางสายได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนช่องสัญญาณอะไรประมาณนี้นะครับ จอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ไฟหน้าเป็นระบบออโต้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเปิดปิดอัตโนมัติ นี่ ออโต้เป็นแบบนี้ ช่องแอร์นะครับ ถ้าจะปิดก็คือปิดแบบนี้เลยนะครับปั๊บแบบนี้ก็คือปิด โอ้ ทันสมัยมาก การออกแบบเขานะครับ ด้านบนก็จะมีลำโพงนะครับ มีลำโพง ได้กระจกแบบตัดแสงด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้ คุ้มค่ามากเลยนะครับรุ่นนี้ แล้วก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีให้ เพดานเป็นสีครีมนะครับ ไฟห้องโดยสารอยู่ด้านบนนะครับ มาดูฝั่งนี้กันหน่อย นี่ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ หมอนวางศีรษะมีมาให้ทุกตำแหน่ง เข็มขัดนิรภัยนะครับ มีมาให้ทุกตำแหน่ง มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ แอร์ตอนหลังมีมาให้ด้วย แล้วก็ช่องจ่ายไฟมีมาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ มือจับมีมาให้นะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ขึ้นลงง่าย อืม แต่ตัวนี้ไม่มีราวจับขึ้นรถ อ๋อ ราวจับเขาจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ จับขึ้นได้นะ ราวจับอยู่ด้านนี้ นึกว่าไม่มีราวจับ อ่า สิ้นยางนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เก็บเสียงได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะโค้งเว้าเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันนะครับท่านผู้ชม โดยรวมๆแล้วก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ แล้วก็ตกแต่งมาจากโรงงานด้วยนะครับ ให้ความสปอร์ตโดยทีเดียว มาดูนะครับในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสาม นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ ก็คือม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตัว และให้แรงบิดสูงสุดนะครับ สี่ร้อยสาม นิวตันเมตรนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์คนละตัวกับเกียร์ออโต้นะ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยว เทอร์โบไฟฟ้าแบบแปรผันนะครับ นี่ จะเป็นคนละบล็อกกับรุ่นเกียร์ออโต้ ด้านบนนะครับ ก็มีฉนวนกันความร้อนให้นะครับ แล้วก็สปริงตรงนี้กันกระแทกตอนเราปิดเนาะ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่แบตเตอรี่ตรงนี้ ระดับน้ำน้ำมัน power ก็คือตรงนี้นะครับท่านผู้ชม สามารถเติมได้ตรงนี้นะ ปั๊ม เอ บี เอส จะอยู่ฝั่งนี้ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม กล่องฟิวนะครับ มาอยู่ฝั่งนี้ ไม้ปัดน้ำฝนนะครับ เติมตรงนี้ แล้วก็กรองอากาศ ระดับน้ำหม้อน้ำนะครับ ก็มี min กับ max เช่นเดียวกัน หรือว่า low กับ full เนาะ ตัวนี้น่า min กับ max นะครับท่านผู้ชม สวยงามนะครับ การจัดวางตำแหน่งเครื่อง ครับ เป็นไงอะครับสำหรับ Nissan Navara คันนี้นะครับ น่าใช้งานเลยทีเดียวนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ มาสด้า รถ มิตซู รถ นิสสันนะครับ ก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้เลยนะครับ ผมยินดีรับใช้บริการ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกๆท่านเลย วาจาใดที่กล่าวไปไม่ถูกต้อง วาจาใดที่กล่าวไปไม่สุภาพ บ่าวธงเมืองศรีนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ